สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เช่นเคยครับวันนี้เรายังคงมีผู้รู้นะครับที่จะมาตอบคำถามของผู้ชมที่ส่งมาทางอีเมล member at bim ร้อย dot com นะครับซึ่งก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเราของ Operation บิม นะครับและวันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองกับน้องปานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครับอาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่ามีคำถามหลายคำถามสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคำถามแรกถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ภูมิซึ่งแน่นอนผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation บิม นั้นสามารถที่จะให้ผลในทางที่ดีได้นะครับเขาบอกว่า คุณผู้ชมท่านนี้มีปัญหาเรื่องของการแพ้ภูมิตัวเองก็เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ในสูตรสีชมพู
ค่ะ
สามารถหยุดทันที แล้วเหมือนกับยากลุ่มสเตียรอยด์หรือไม่เออหมายถึงว่าจะต้องทานต่อเนื่องหยุดได้ไหมแล้วมันจะให้ผลเหมือนกับพวกกลุ่มสเตียรอยด์หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
อ๋อเอ่อสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานี่มันไม่ได้ออกฤทธิ์แบบสเตียรอยด์นะคะ
อือหือ
ค่ะ
คือมันไปปรับภูมิคุ้มกัน มันไม่ได้ไปกดภูมิคุ้มกันแบบสเตียรอยด์
คือสเตียรอยด์นี่ไปกด
ไปกดภูมิคุ้มกัน
อืม
อ่าฮะ
ค่ะคือภูมิคุ้มกันไวกว่าปกติ
อืม
นั้นสเตียรอยด์เนี่ยเรา ใช้รักษาอาการภูมิแพ้โดยการไปกด
อ่าฮะ
ภูมิคุ้มกัน แต่อันนี้ไปปรับให้อยู่ในสภาพสมดุล
อือหือ
เพราะฉะนั้นถ้าอาการดีขึ้นหยุดทานได้หรือลดขนาดลงได้แล้วแต่
อืม
อืม
ถ้ามีอาการแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ก็ได้
อย่างในกรณีที่คนเป็นแพ้ภูมิอยู่แล้วคุณหมอก็จะจ่ายยาในกลุ่มสเตียรอยด์หรือเปล่าฮะ
ค่ะ อ่าไม่ค่ะ จะจ่ายยาแก้แพ้มากกว่า
กดภูมิเอาไว้เหมือนกัน
ไม่กดค่ะ อันนี้รักษาเฉพาะอาการ
อ๋อ อ๋อฮะ
ป้องกันการเกิดอาการ
อืม
อ่า
หรือแก้ไขอาการ
ฮะ ครับ
แต่คนที่เป็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มันอาจจะต้อง เอ่อไปกดภูมิเอาไว้ชั่วครู่ชั่วยามหมอก็อาจจะจ่ายสเตียรอยด์นิดหน่อย
ครับ อืม
แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็จะให้หยุดแล้วก็แต่ว่าการหยุดก็จะค่อยๆหยุดนะคะ
อืม
คือคือสเตียรอยด์นี่เขาจะเก็บเอาไว้ในรายที่จำเป็นจริง
อืม ครับ
ค่ะ
ๆ ถ้าถ้าใช้ยาแก้แพ้ได้ก็ใช้ยาแก้แพ้ดีกว่า
ก็คือในยาสเตียรอยด์เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของยาที่รับประทานได้
ค่ะ รับประทานได้ฉีดได้
มีทั้งกินทั้งฉีด
ค่ะ
แล้วมันควบคู่กับการทานบิมสูตรสีชมพูได้ไหมครับ
อืม
เอ่อก็น่าจะได้นะคะ แต่ทีนี้ มันก็จะลำบากตรงที่ว่าสเตียรอยด์มันมีฤทธิ์กดอะ
อืม
อืม
แล้วของเรามันมีฤทธิ์ปรับอะ
ไปปรับ อ๋อ
มันก็อาจจะต้านกันอยู่
ต้านกันใช่ไหม
อ่าแต่ทีนี้มันก็เคยมีคนที่เคยทานสเตียรอยด์คนที่เป็นโรครูมาตอยด์อาร์ไทติสซึ่งเป็น
อืม
อ่าที่เคยมารับประทานบิมนะคะ
ครับ
เขาก็ทานบิมคู่ไปกับสเตียรอยด์เหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งตอนหลังก็สามารถหมอก็ลดสเตียรอยด์ลงทีละนิดทีละนิดให้
อ๋อแล้วก็
อืมจนสุดท้าย
นะคะ
มาเหลือแต่บิมอย่าง
ก็คือไม่ต้องใช้
ค่ะตอนสุดท้ายก็
เดียว
สเตียรอยด์เลย
ทานแต่บิมค่ะ
ค่ะ